ตอนนี้ผมอยู่ที่โรงแรม Oakwood Hotel Residence นะฮะ ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับมาเปิดห้องดูกันนะครับห้องนี้เลยเปิดไปคีย์การ์ดโอ้โห ห้องใหญ่เริ่มเทิมเลยนะครับอันนี้คีย์การ์ดผมเสียบไปแล้วนะครับเปิดไฟเล็กน้อยนะฮะนี่มีครัวครับให้นะครับมีเตาแม่เหล็กให้แบบนี้นะครับมีน้ำให้2ขวดมีกุ้งมีแก้วมีเครื่องทำน้ำร้อนนะครับมีไมโครเวฟให้ตรงนี้เลยนะฮะโอ้โหสมบูรณ์จริงๆนี่ครับก็มีของนะลิ้นชักเปิดได้นะครับแต่ไม่มีของข้างในนะมาดูลิ้นชักอื่นมีอะไรบ้าง อันนี้ก็ไม่มีนะอุปกรณ์อะไรไม่มีให้นะไม่มีไม่มีและไม่มีนะครับมีข้างล่างก็ไม่มีนะอ่ะอันนี้เป็นซิงค์น้ำนะครับเปิดมาก็มีแต่ที่ทำความสะอาดกับถังขยะนะครับแล้วก็ดูนี่มี hood ให้ด้วยนะตัวที่เป็นดูดควันครับข้างบนมีอะไรให้ไหมข้างบนไม่มีไม่มีนะครับตู้แรกไม่มีตู้ต่อไปไม่มีนะครับตู้ต่อไป ไม่มีไม่มี นะฮะ และตู้สุดท้ายนะครับไม่มีเช่นเดียวกันและมาดูตู้นี้จะมีไหมเอ้าก็ไม่มีไม่มีอะไรเลยนะฮะแล้วก็ตู้เย็นนะฮะใหญ่มากโอ้โหนี่อยู่กันได้ทั้งครอบครัวนี่ต้องอยู่ยาวๆอย่างนะถึงจะคุ้มนะนี่แต่ไม่มีของอะไรให้เลยนะโอ้โหนะฮะอ่ะมาดูด้านขวานี่ ตู้เสื้อผ้าโอ้โหเดินเข้าไปอยู่ได้เลยรีดผ้าในนี้ได้เลยสบายๆนะครับมีไฟนี่เปิดได้นะปิดได้มีไฟฉายมีเตารีดให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ตู้ไม่มีโอ้ยเครื่องซักผ้า มีเครื่องซักผ้าให้ด้วยนะจ๊ะนี่แบบฝาบนนะครับโอ้เอาเลยนี่คืออยู่กันแบบสบายๆเลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวขยับไปด้านนี้ก่อนแล้วกันในห้องนอนนะเลี้ยวซ้ายมานะครับเจอห้องนอนนะครับมีที่นอน king size ให้แบบนี้นะครับมีโทรศัพท์มีโทรทัศน์ให้อีกหนึ่งเครื่องนะฮะแล้วก็บรรยากาศที่ ศรีราชาตอนนี้นะครับนี่คือเกาะลอยฮะโอ้โห เห็นเกาะลอยไหมนี่เกาะลอยนะครับแล้วก็ สามารถไปเที่ยวเกาะสีชังอยู่ตรงไหน น่าจะด้านนู้นเนาะไม่แน่ใจนะมันอยู่ตรงไหนนะแต่นี่คือสวนสาธารณะครับที่สวยงามที่สุดนะเท่าที่ผมเคยเห็นมานะครับนี่คือสวนสาธารณะของตัวศรีราชาเขานะครับโอ้โหสวยมากนะครับแล้วก็ตรงนั้นไปเดินเล่นได้นะโอ้โหนะครับขยับมาไปดูห้องน้ำนะครับเดินมา ตรงนี้ก่อนมีโต๊ะนะครับสำหรับแต่งหน้าแต่งตัวนะครับเข้ามาในห้องน้ำนะครับด้านซ้ายก็จะมี กระจกอย่างนี้เลยเอาไว้เปิดพวกนี้ได้ไหมได้สินี่เห็นปะ นี่เอาไว้เก็บของอะไรได้นะครับแล้วก็มีอุปกรณ์อะไรให้ครบครันนะฮะมีแก้วน้ำให้มีอ่างอาบน้ำให้นะครับมีสุขาให้นี่ส้วมนะครับมีแบบญี่ปุ่นด้วยนี่เห็นไหมนี่แล้วก็มีอุปกรณ์ให้นะครับจะอาบน้ำตรงนี้ก็ได้นะครับหรือว่าลงไปแช่ในอ่างนี้ก็ได้ครับมีพวกแชมพูครีมนวดแล้วก็ตัวสบู่ให้เรียบร้อยนะครับมีตาชั่งน้ำหนักให้ด้วยนะนี่นิดนึงนะครับอ่ะเดินเข้ามาข้างในนี้ นี่ห้องนั่งเล่นฮะนี่ก็จะมีทีวีให้มี soundbar ให้นะมีรีโมทให้เรียบร้อยมีโทรทัศน์มีลิ้นชักก็คงไม่มีของอะไรข้างในครับอันนี้เป็นโซฟาจริงๆนอนได้คนเลยนะเนี่ยแล้วก็ข้างนอกครับเปิดจากอันไหนได้เจออันนี้สินี่นะฮะแล้วก็ เปิด จากเปิดได้ไหม โอ้เขาบอกว่าไม่อนุญาตให้เปิดนะครับหรือเปล่านะ เขาไม่ให้เปิดนะเพราะว่าเนี่ยเขาบอกเขาไม่อนุญาตนะผมพยายามโยกนะตัว lock this door please contact iCenter แปลว่าเขาไม่ให้เปิดนะครับออกไม่ได้แล้วกันแต่วิวนะฮะแบบนี้เลย ข้างนอกมีแอร์ให้นะครับนี่แบบนี้เลยโอ้นี่ครับนี่คือโรงแรมครับ Oakwood Hotel and Residence ฮะที่อำเภอศรีราชาจังหวัด ชลบุรีฮะ